สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมา ทำการ ผสมน้ำ สารจับใบแมกม่าสูตรเข้มข้นกับยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยนะครับ1ขวดตัวนี้ก็สามารถผสมน้ำได้ 2,000 ถึง 3,000 ลิตรเลยทีเดียวนะครับประหยัดมากๆนะครับผม ใส่ ดูดขึ้นมานิดเดียวนะครับเพื่อนๆประมาณ2ขีด3ขีดแค่นั้นเองนะไม่ถึง1ซีซีนะเพราะของเราเป็นสูตรเข้มข้นนะครับ250 ซีซีนี่ผสมน้ำได้ 2,000 ถึง 3,000 ลิตรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ใส่เรียบร้อยตามด้วยยาฆ่าแมลงนะครับ1ช้อนนะฮะเทใส่เข้าไปเลยนะครับ อย่าลืมใส่สารจับใบแมกม่าก่อนนะครับเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ตามด้วยยาฆ่าแมลง พอใส่ยาฆ่าแมลงเข้าไปก็ เขย่าอีกรอบนึงนะครับให้เข้ากัน นะฮะแล้วก็ปิดฝาเสร็จนะครับผมจะมาทดลองกับ ใบขนุนนะครับตามด้วยพริก นะครับเพราะว่ามีแมลงเยอะนะฮะบ้านไหนที่มีแมลงเยอะอย่าลืมนะครับเอาแมกม่า ไปฉีดผสมกับยาฆ่าหญ้าได้เลยหรือยาฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยได้เลยนะฮะตัวนี้จะซึมซับเร็วมากแต่ใบนะสังเกตดูใบยังเงานะครับซึมซับได้เร็วมากนะฮะ เจอหนอนนะไม้ใบก็ไม่ต้อง กลัวนะครับฉีดได้เหมือนกันนะ นี่กล้วยตานีด่างสวยๆก็ฉีดได้ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียหายนะใบบอนนะซึมซับดีมากๆเลยครับนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ โอ้ นะแตก กระจายไปทั่วเลย นะฉีดเข้าไปเลยฮะไม่ต้องกังวล นะสังเกตดูนะ ฮะซึมซับได้ดี อันนี้ใบเศรษฐีก็ โอ้โหซึมซับได้เร็วฮะปกติใบนี้จะซึมซับยากนะครับวันนี้เรา ใช้แมกม่าคู่กับยาฆ่าหนอนนะฉีดไปนะมันจะซึมซับได้เร็วมากครับกล้วยด่าง ก็ฉีดได้เลยนะสำหรับใบกล้วยตัวนี้ครับปกติจะไม่ค่อยซับน้ำ ตามด้วย บอนนะฮะบอนหูช้างด่างเหลืองก็ฉีดเลยครับฉีด นะเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ สารจับใบแมกม่าสูตรเข้มข้น
แมกมาผมใช้แล้วเยี่ยมมากครับ
แมกมาใช้ดีจริงๆ
แมกมาดีจริงๆครับ
แมกมาใช้ดีจริงๆ
แมกมาผมใช้แล้วเยี่ยม